ปีมะเมียนะครับใครได้เกิดปีมะเมียพิมพ์พศเกิดแล้วก็พิมพ์ว่าปีมะเมียเข้ามาได้เลยเนี่ยได้แก่คนที่เกิดปีพศ สองสี่แปดห้า สองสี่เก้าเจ็ด สองห้าศูนย์เก้า สองห้าสองหนึ่ง สองห้าสามสาม สองห้าสี่ห้าและสองห้าห้าเจ็ดครับนะมีใครเกิดปีมะเมียครับ โอ้โหแม่นมากพี่น้องดอนชัยเข้ามาก็คือเป็นปีมะเมียพอดีเลยนะนะครับแล้วก็พี่ออนด้วยนะ ปีมะเมีย พอดีเลยนะครับอ่ามาดูกันสำหรับปีมะเมียนะครับมาดูกันเนี่ยในเดือนมกราคมเนี่ยนะปีมะเมียทั้งหมดส่วนใหญ่จะมีโรคกังวลเนี่ยกังวลกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยได้เป็นดั่งใจถูกไหมส่วนใหญ่คนที่เกิดปีมะเมียในเดือนมกราคมรู้สึกแบบกังวลกับเรื่องราวที่เราเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นค้าขายการงานสุขภาพความรักมันมีความกังวลเกิดขึ้นในชีวิตในช่วงนั้นแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต้องรอเวลาผ่านไปแต่ถามว่ากังวลมากไหมก็กังวลในระดับหนึ่งนะไม่ได้ถึงกับกังวลมากๆนะครับแต่มันมีความรู้สึกว่าเป็นห่วงนะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการค้าการเงินนะก็มีเรื่องให้ต้องคิดแล้วก็เครียดนั่นเองครับแต่ถึงขนาดเครียดมากไหมไม่มากแต่มันกังวลถูกต้องไหมครับสุขภาพก็ยังคงไม่ค่อยดีนะครับนะในช่วงมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงวันนี้ก็อาจจะเป็นเป็นหายหายเจ็บเล็กเจ็บน้อยเนาะป่วยก็ป่วยนิดหน่อยเจ็บข้อมือข้อเท้าก็เจ็บนิดหน่อยประมาณนี้ครับถือว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีสลับกันไปแต่ถามว่าหายไหมไม่หายนะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับปีมะเมียไหนลองตอบกันดูครับ ใช่ไหมถูกไหมเป็นอย่างนี้หรือเปล่าในจงอธิบายเข้ามาเนี่ยครับว่าคนที่เกิดปีมะเมียเป็นแบบนั้นหรือเปล่าในเดือนมกราคมเนี่ยอืม ทีนี้นะครับเรามาดูกันในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียนะฮะกุมภาพันธ์เนาะ ในช่วงนี้นะครับพอพอใกล้จะเข้าเดือนกุมภาพันธ์นะทุกคนครับต้องระมัดระวังให้ดีเลยไม่ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณกังวลไว้มันจะเกิดขึ้นจริง อะไรที่คุณกังวลเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องรักหรือว่าเรื่องสุขภาพมันจะเกิดขึ้นจริงในเดือนกุมภาพันธ์นะเพราะฉะนั้นตั้งรับให้ดีนะครับภาพรวมเนาะไม่ค่อยเป็นไปได้ดั่งใจอาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่าทำไมต้องเจอเรื่องราวแบบนี้อยากได้ซ้ายแต่มันก็เป็นแค่ขวาอะไรอย่างเงี้ยครับเท่าที่ดูมันยังคงรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นสำหรับคนเกิดปีมะเมียในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยส่วนครึ่งเดือนหลังนะครับกุมภาพันธ์จ๋านะปีมะเมียเนี่ยครึ่งหลังของกุมภาพันธ์จะกลับมาถูกอกถูกใจสบายใจเพราะดวงช่วงหลังกุมภาพันธ์เสริมปีมะเมียมากๆเลยทำให้คนหลายๆคนที่เกิดปีมะเมียเฮงดังและปังรวยมีโอกาสจะมีโชคลาภด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์ครับ เรามาดูสี่เรื่องหลักกันดีกว่านะครับว่าเดือนกุมภาพันธ์ปีมะเมียจะเป็นยังไงนะสำหรับปีมะเมียนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับกุมภาพันธ์เรื่องของการเงินกันก่อน การเงินครึ่งเดือนแรกนะครับค่อนข้างจะมีปัญหานะรายรับน้อยรายจ่ายสูงคุณรู้แล้วล่ะว่ารายจ่ายคุณจะต้องจ่ายอะไรบ้างเยอะแยะมากมายก่ายกองคุณค่อนข้างที่จะ มีหลายอย่างที่คุณอยากจะจ่ายนะครับนะมีจำเป็นต้องจ่ายจำเป็นต้องใช้ลักษณะประมาณอย่างนี้ครับแล้วทำให้คุณท้อหาเงินไม่ทันอาจจะสะดุดบ้างเล็กๆนะบางท่านไม่สะดุดเลยแต่ก็ยังท้อแล้วก็เบื่อหน่ายกับเรื่องราวของการเงินนั่นเองครับนะ ส่วนในครึ่งเดือนหลังนะครับการเงินของคุณดีครับ อาจจะมีโชคลาภ อาจจะมีลาภปากลาภลอยหรืออาจจะมีคนที่เอาเงินมาให้หรืออาจจะมีที่มาของการเงินก็คือการงานคุณอาจจะได้งานพิเศษเงินพิเศษจนทำให้การเงินของคุณนั้นกลับมาดีขึ้นก็ได้นะครับและเฮงดังปังรวยด้วยมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นนะมีโชคลาภในช่วงครึ่งเดือนหลังครับของกุมภาพันธ์จ้า ต่อไปในเรื่องของการงานนะครับนะถ้าใครทำอาชีพอิสระก่อน อาชีพอิสระนะครับในช่วงต้นเดือนเรียกได้ว่าเงียบเงียบเลยเนี่ยอาจจะมีลูกค้าประจำบ้างนะครับประปรายแต่ภาพรวมคือเงียบเลยลูกค้าประจำเข้ามาเนี่ยก็ยังมีเข้ามาช่วยเหลือยังมีเข้ามาช่วยสิ่งต่างๆแต่ว่าก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับถ้าไม่ใช่ลูกค้าประจำกันก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะภาพรวมก็อาจจะส่งผลให้การเงินไม่ค่อยดีในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับแต่ว่าถ้าในเรื่องของครึ่งเดือนหลังคนที่ทำอาชีพอิสระบอกได้เลยครับลูกค้าเยอะโกยให้หมดนะจ๊ะถึงเวลาของคุณแล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์คุณอาจจะมีโชคลาภและการงานที่ดีเข้ามาด้วยอาจจะมีลูกค้าเยอะจนอันนำมาสู่ในเรื่องของการเงินที่ดีเพราะฉะนั้น ในช่วงครึ่งเดือนหลังการเงินของคุณจะดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะได้จากมาการใช้หนี้ใช้สินหรือว่าได้จากอะไรก็ตามแต่คุณจะมีเงินเข้ามาแน่นอนครับ ต่อไปในเรื่องของการการงานไปแล้วเนาะนะต่อไปงานของคนอาชีพอิสระบ้างนะครับเอาอิสระไปแล้วการงานของคนที่ทำอาชีพเมื่อกี้ประจำหรืออิสระ เอาใหม่ไม่เป็นไรงั้นก็ไปในเรื่องของคนที่ทำการงาน ประจำนะครับการงานประจำในช่วงนี้นะครับช่วงต้นเดือนเนาะของคนที่เกิดปีมาเนี่ยบอกได้เลยครับเหนื่อย เหนื่อยเลยงานของคุณไม่ได้ดั่งใจอาจจะโดนตำหนิหรือว่าอยากให้แบบนี้แต่มันไม่เป็นแบบนี้อยากให้แบบนั้นแต่มันไม่เป็นแบบนั้นมันค่อนข้างจะไม่ไปในทิศทางที่ไม่ค่อยตรงกับกับใจเราเพราะฉะนั้นงานของคุณนั้นค่อนข้างจะท่วมจะยากและเหนื่อยมากๆสำหรับการงานของคุณเนี่ยในช่วงต้นเดือนเดือนเดือนกุมภาพันธ์ แต่พอหลังจากปลายเดือนกุมภาพันธ์กลับเข้าที่เข้าทางมากขึ้นในที่คุณดันทุลังต่อสู้มาทุกอย่างมันเป็นไปได้ดั่งใจและสบายใจผลงานที่เห็นหรือสบายใจมากขึ้นตรงตามที่เราต้องการเลยเพราะฉะนั้นคนที่ทำอาชีพประจำในช่วงครึ่งเดือนหลังดีครับปัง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 จ้า ต่อไปในเรื่องของความรักนะครับ ปีมะเมียความรักเรามาดูกันบ้าง ความรักนะครับก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าต้นเดือนมกราคมคนรักของคุณอาจจะทำให้คุณไม่สบายใจนะอาจจะเข้ามากระเซ้าเย้าแหย่หรือเข้าหาจนทำให้เราไม่สบายใจ หรืออาจจะนำพาเรื่องอะไรมาให้เรานั้นรู้สึกไม่สบายใจนะครับ เพราะฉะนั้นปีมะเมียเนี่ยคนรักของคุณจะมีเรื่องให้คุณนั้นรู้สึกเป็นกังวลเขา หรือเขาอาจจะทำให้เรากังวล หรือว่าเรื่องส่วนตัวของเขาทำให้เรากังวลเป็นแบบนี้เลยครับ มาลดทอนความรู้สึกของเราในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะสำหรับคนมีคู่นะ ส่วนครึ่งเดือนหลังกลับมาดีเลยครับ กลับมาปังกลับมารัก กลับมาชอบ แล้วก็ดูหวานเลิฟกันมากเลยนะสำหรับคนมีคู่ ส่วนสำหรับคนโสดนะครับ ครึ่งเดือนแรกคนโสดยังคงโสดต่อไป แล้วก็ยังคงรู้สึกเหงา กับความโสดของเรานะครับ ยังคงหาใครสักคนก็ยังไม่มีรู้สึกเหนื่อยและท้อนั่นเองครับนะแต่ก็อาจจะมีแอบชอบเขาหรืออาจจะมีแอบชอบใคร หรืออาจจะมีใครสักคนที่ทำให้เรารู้สึกแฮปปี้นั่นเองนะ ส่วนในเรื่องครึ่งเดือนหลังนะครับ ก็บอกได้เลยว่ามีโอกาสจะมีคนเข้ามาจีบหรือสบายใจมากขึ้นที่จะอยู่กับเพื่อนสบายใจมากขึ้นที่จะโสด สบายใจมากขึ้นที่จะอยู่แบบนี้ หรืออาจจะมีใครสักคนเข้ามาทำให้คุณแฮปปี้ก็ได้ในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์จ้า เพราะฉะนั้นความรักดีนะครับในเดือนนี้นะ ส่วนคนโสดเนี่ยออกไปแล้วเนาะคนมีคู่มีแล้วอ่ะโอเคเรียบร้อย เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับสำหรับสุขภาพของคนเกิดปีมะเมียเนี่ยครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์บอกได้เลยว่าปีมะเมียยังคงชง แล้วก็ยังคงเจอปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บเข่าเจ็บข้อเจ็บตัวนะหรือไม่สบายเป็นระยะระยะไม่ได้หายง่ายๆนะครับอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุบ้างแต่ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะไม่หนักครับแต่มันเป็นให้เราใช้ชีวิตลำบากหน่อยอาจเจ็บข้อขาเจ็บเข่าในการเดินเนาะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่ภูมิแพ้เดี๋ยวจามเดี๋ยวหวัดอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ยังคงเป็นอยู่นะครับของสำหรับปีมะเมียในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ แต่พอครึ่งหลังของกุมภาพันธ์ครับสุขภาพของคุณจะกลับมาแข็งแรงไอที่เป็นอยู่จะหายหมดและกลับมาดีขึ้นจ้าภาพรวมนะครับปีมะเมียสุขภาพถือว่าไม่ได้น่ากังวลอาจจะมีกังวลช่วงแรกแต่อย่าไปกังวลกับมันมากครับเพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันจะหายจ้า โอเคนะครับนี่คือภาพรวมของปีมะเมียเนี่ยปีมะเมียปีนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์นี่นะถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างใช้ได้เลยแหละครับครึ่งเดือนแรกอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่แต่ขอให้คุณอดทนและทำต่อไปครึ่งเดือนหลังคุณจะปังมากๆครับและนี่คือคำทำนายของปีมะเมียใครที่เกิดปีมะเมียนะครับให้พิมพ์คำว่าเฮงดังปังรวยเพื่อเป็นการลงทะเบียนและน้อมรับคำทำนายของปีมะเมียเลยจ้า